ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมก็ได้รับสมเด็จวัดระฆังเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็จะมีอยู่2แบบนะครับ ก็คือเหรียญ100ปีนะครับบล็อกตาลึกนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะฮะชัดๆนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ จะเป็น สมเด็จพุทธจารย์นะครับ ด้านหลังจะเป็นยันนะครับ เขียนว่าอนุสรณ์100ปีนะครับ อันนี้จะจัดสร้างปี 2515 นะครับ เมื่อวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ สมเด็จพุทธจารย์นะครับ วงเล็บโตพรหมรังสีนะครับ อันนี้1เหรียญนะครับ นะฮะ แล้วก็มีสมเด็จนะครับ รุ่นอนุสรณ์นะครับ 122 ปีนะครับ พิมพ์นิยมแตกลายงานะครับ ที่ผมได้รับเพิ่มมานะครับ ด้านหน้ากล่องนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ พิมพ์ว่าอนุสรณ์122 ปีนะครับ สมเด็จพุทธจารย์วงเล็บโตพรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ 22 มิถุนายน 2537 นะครับ อันนี้แบบแตกลายงานนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นกล่องสีส้มนะครับด้านหลังจะเป็นกล่องอย่างนี้นะครับ รับเข้ามาจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็จะลงไว้ให้ในตะกร้านะครับ แบ่งปันไว้ในตะกร้าด้านซ้ายนี้นะครับ ตะกร้าสีเหลืองนะครับ ยังไงก็ฝาก กดเข้าไป เช่าหากันได้นะครับ แล้วก็แบ่งปันนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้สวัสดีครับ